กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวค่ะ อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตาม การเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดโครงการออกหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูการเตรียมความพร้อมของคลินิกต่างๆ และการเตรียมความพร้อมของคณะแพทย์นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มีบรรยากาศก่อนที่จะเริ่มเปิดคลินิกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย เป็นการทำพิธีทางสงฆ์ค่ะ ห่มผ้าพระมหาธาตุ ณ วัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดราชบุรี และบวงสรวงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่จังหวัดราชบุรี ไปติดตามบรรยากาศด้วยกันเลยค่ะ
ช่วงนี้เราจะไปดูการเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรมอีกครั้งนะคะ โดยในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา ทีมงานทั้งนักศึกษาปธพเก้า และผู้ที่เกี่ยวข้องก็มีการประชุม เพื่อซักซ้อมความพร้อมกันเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งพลตำรวจโทนายแพทย์วิทูลนิติวรางกูล ประธานปธพเก้า ได้กล่าวย้ำว่ากิจกรรมในครั้งนี้นอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อคนไข้แล้ว ในส่วนของบุคลากรของโรงพยาบาลราชบุรีก็ได้รับประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และเพื่อให้การจัดกิจกรรมเป็นไปด้วยความราบรื่น ก่อนจะเริ่มงานจึงมีการสร้างขวัญและกำลังใจ ด้วยพิธีห่มผ้าพระมหาธาตุ ณ วัดมหาธาตุวรวิหาร ซึ่งถือเป็นวัดเก่าแก่คู่เมืองราชบุรีมาตั้งแต่สมัยทวาราวดี นอกจากนี้ยังมีพิธีบวงสรวงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดราชบุรี ทำให้การจัดงานในครั้งนี้เสร็จสิ้นสำเร็จตรงตามวัตถุประสงค์ และเป็นไปตามหลักที่ยึดถือกันมาโดยตลอด นั่นคือการส่งเสริมดูแลสุขภาพให้ประชาชนอย่างทั่วถึง ด้วยการพาหมอไปหาคนไข้นั่นเองค่ะ
ครับภาพรวมครั้งนี้เนี่ยมันเป็นความร่วมมือร่วมใจนะฮะของคณะนักศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์เพื่อผู้บริหารระดับสูงนะครับเป็นรุ่นที่เก้านะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความร่วมมือของแพทย์นะฮะซึ่งเป็นสี่เสาหลักนะฮะก็คือแพทย์จากโรงเรียนแพทย์แพทย์จากกระทรวงสาธารณสุขแพทย์จากอื่นๆนะฮะแล้วก็จากเอกชน รวมถึงภาคเอกชนแล้วก็ทางผู้บริหารของ ข้าราชการในระดับสูงด้วยการทุ่มเทอย่างยิ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแพทย์เนี่ยก็จะมีคลินิกทั้งหมดเนี่ยสามสิบคลินิกนะฮะ ในสามสิบคลินิกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคลินิกเฉพาะทางนะฮะ ที่มีทั่วไปก็มีเฉพาะที่ตรวจพระประมาณหกร้อยกว่ารูปนะส่วนคลินิกเฉพาะทางอย่างเช่น ทางด้านผ่าตัดสมองผ่าตัดกะโหลกศีรษะนะผ่าตัดเรื่องของการปลูกผมนะผ่าตัดเส้นเลือดผ่าตัดเกี่ยวกับเรื่องหัวใจนะ แล้วอื่นๆนะฮะทั้งหมดเนี่ยมันเป็น แพทย์เฉพาะทาง โดยการหลักการก็คือเรานำแพทย์เฉพาะทางนะฮะ จากโรงพยาบาลขนาดใหญ่เนี่ยลงมาในพื้นที่ของชุมชนที่จังหวัดราชบุรีนะ เพื่อดูแลรักษา นะฮะไม่ว่าจะเป็นโรคเฉพาะทางชั้นสูงนะฮะหรือว่าในกรณีที่มีคิวของโรงพยาบาลเนี่ยมันรออยู่นานๆเนี่ยเราก็จะมาจัดการคิวให้เป็น zero queue คือไม่ให้ให้สามารถที่จะ รักษาได้ทันท่วงทีนะรวมถึงเราจะเป็นพี่เลี้ยงนะให้กับโรงพยาบาลราชบุรีในอนาคตด้วย ถ้าสมมติว่า วันหน้าเนี่ยจะมีเรื่องของการเรียนการสอน หรือว่าการส่ง refer case หรืออะไรก็ตามเนี่ยปตพเก้านะฮะเราก็ยินดีที่จะเป็นเป็นผู้ที่ดูแลร่วมมือกับทางโรงพยาบาลราชบุรีในการที่ประสานอันนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการ จัดงาน ออกแพทย์ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ครั้งนี้เนี่ยก็เชื่อว่าเราจะสามารถที่จะทำให้ ดูแลรักษาพยาบาลของผู้ป่วยในพื้นที่ของราชบุรีเนี่ย ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะสูงสุดต่อไปครับปตพเก้านี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะฮะในรุ่นเนี่ย ครั้งแรกที่วัดหงส์รัตนารามครั้งที่สองที่นครปฐมนะฮะแล้วครั้งนี้เป็นครั้งใหญ่นะฮะครั้งใหญ่นี้หมายความว่า เราเป็นหลัก คือที่จังหวัดราชบุรี โดยการเราจัดเนี่ยทั้งเดือนมิถุนายนนะฮะแต่ว่า วันสำคัญที่เราจัดก็คือมีอยู่สามวันก็คือวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบหกการตรวจครั้งนี้เนี่ย จะตรวจคนไข้นะมากกว่าหมื่นรายนะครับแล้วก็ ในหมื่นรายเนี่ยมันจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไข้เฉพาะทางซะเป็นส่วนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้เวลารวมถึง ทุนทรัพย์นะฮะใช้เครื่องมือใช้สติปัญญาความรู้เนี่ยมาทุ่มเทครั้งนี้เนี่ย ก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อชาวราชบุรีมากครับ
คุณผู้ชมค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับบรรยากาศของการจัดงานออกหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งที่ห้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะในวันพรุ่งนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมลงไปเจาะลึกเลยว่าในแต่ละคลินิกที่มีทั้งหมด สามสิบ คลินิกนั้นมีการให้บริการพี่น้องประชาชนรวมถึงพระภิกษุสงฆ์อย่างไรบ้าง
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ